สวัสดีค่ะ ตั้งโอ FoodStory นะคะ วันนี้ตั้งโอจะพาทุกท่านมาดูในส่วนของหัวข้อพนักงานนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ อ่า อันดับแรกนะคะ ไปที่รูปดาวค่ะ จากนั้นให้เราหาคำว่าพนักงานค่ะ โอเค พอมาถึงหน้าต่างตรงนี้นะคะ เราจะทำการเพิ่มพนักงานโดยกดไปที่สัญลักษณ์รูปคนที่อยู่มุมบนขวานะคะ ค่ะ โอเค จากนั้นเนี่ยให้เรากรอกข้อมูลต่างๆตามหัวข้อนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทีละหัวข้อเนาะ ก็อันดับแรกนะคะที่เห็นก็คือจะเป็นรูปประจำตัวค่ะ นั่นหมายความว่ารูปประจำตัวตรงนี้ค่ะ เราสามารถเพิ่มรูปพนักงานคนนั้นเข้าไปได้นะคะ กดไปที่รูปคนค่ะ ก็จะเห็นเป็นกล้องถ่ายรูปกับอัลบั้มนะคะ เราสามารถอัปโหลดจากอัลบั้มหรือใช้ iPad ถ่ายได้เลยค่ะ โอเค ชื่อตรงนี้นะคะ ก็ตามเลยค่ะ ก็เป็นชื่อของพนักงานนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวตั้งโอขออนุญาตใส่เป็น test กับ demo ไปก่อนนะคะ มาถึงข้อมูลที่สำคัญอีกอันนึงก็คือจะเป็นข้อมูลของอีเมลค่ะ ตรงนี้นะคะ แนะนำว่าจะต้องใส่เป็นอีเมลที่พนักงานท่านนั้นใช้งานอยู่จริงนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าระบบจะทำการสุ่มพินนะคะ ส่งไปที่อีเมลนี้ค่ะ พินนั้นจะเป็นตัวเลขสี่ตัวนะคะ เราจะใช้พินนั้นเนี่ยในการเข้าออกระบบแล้วก็ใช้งานต่างๆภายในระบบนะคะ โอเค ถัดไปจะเป็น ในส่วนของหัวข้อ เอาใหม่ ขอพิมพ์อีเมลก่อนนะคะ สักครู่ ถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เบอร์โทรศัพท์เราก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่พนักงานท่านนั้นใช้งานอยู่นะคะ โอเค จากนั้นนะคะจะเป็นเวลาเริ่มงานค่ะ พนักงานท่านนี้เริ่มงานกี่โมงและสิ้นสุดที่กี่โมง นั่นคือเวลาเลิกงานนั่นเองนะคะ แล้วก็กรอกไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นหัวข้อตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าพนักงานท่านนี้ค่ะทำงานในตำแหน่งไหนนะคะ หากเรากดที่เครื่องหมาย เอ่อ หากเรากดที่ตำแหน่งคำว่าตำแหน่งอะค่ะ จะมีตำแหน่งที่ระบบเอ่อของเราอะค่ะทำการสร้างไว้ให้แล้วอยู่สามตำแหน่งนะคะ และหากท่านนะคะไม่ต้องการให้กดที่คำว่าตำแหน่งนะคะ โอเค เราจะเห็นเป็นตำแหน่งที่ระบบได้สร้างไว้ให้แล้วนะคะสามตำแหน่งด้วยกันนะคะ หากเราไม่ต้องการตำแหน่งที่ระบบสร้างไว้ให้นะคะ เราสามารถเพิ่มใหม่ได้ค่ะ โดยการเลื่อนขึ้นมาเราจะเห็นคำว่าเพิ่มใหม่นะคะ โอเค ก็ให้เราพิมพ์ชื่อตำแหน่งเข้าไปค่ะ ค่ะ ทีนี้หากเราต้องการให้พนักงานคนนี้นะคะ เข้าถึงข้อมูลในหัวข้อของการจัดการทั้งหมดเนี่ย ให้เราติ๊กที่เครื่องหมายถูกบนแถบเดียวกันกับคำว่าการจัดการได้เลยนะคะ อ่า เช่นเดียวกันค่ะ หากเราต้องการให้พนักงานคนนี้เนี่ยเข้าถึงเพียงแค่บางหัวข้อในหัวข้อใหญ่นะคะ เราก็สามารถเลือก ติ๊กที่เครื่องหมายถูกหน้าหัวข้อนั้นๆค่ะ เมื่อต้องการแล้วก็ติ๊กครบถ้วนแล้วนะคะ ให้เรา กดที่คำว่าตกลงค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบแล้วนะคะ แล้วก็ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้วอะค่ะ เราก็สามารถกดที่คำว่าตกลงเพื่อให้พนักงานท่านนี้บันทึกเข้าไปที่ระบบของเราค่ะ โอเค นี่คือการสร้างพนักงานนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งาน แล้วก็เข้าสู่ระบบ นะคะว่าเมื่อเราสร้างแล้วเนี่ย พนักงานคนนั้นเนี่ยสามารถ เข้าไปถึงตรงไหนได้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็อันดับแรกก็จะเป็นวิธีการ ลงเวลาเข้าแล้วก็เวลาออกงานนะคะ ก็ไปที่รูปดาวค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าออกจากระบบนะคะ จากนั้นให้เราไปที่คำว่าเวลาเข้าออกค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะเราก็นำพินที่ระบบส่งเข้าไปที่อีเมลที่เรากรอกไว้อะค่ะ กรอกเข้าไปเลย โอเค นี่ก็จะเป็นเวลาเข้างานนะคะ ทีนี้หากเราจะเข้าไปทำงานในระบบอะนะคะ เราก็กดที่ระบบพินเหมือนเดิม แล้วก็กรอกพินนั้นๆเข้าไปค่ะ โอเค นี่ก็จะมาที่หน้าต่างของ ฟังก์ชันการใช้งานปกตินะคะ จากนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราทำงานครบเวลาเลิกงานแล้วค่ะ ก็ทำเหมือนเดิม จะลงเวลาออกงานนะคะ ก็กดไปที่รูปดาว จากนั้นเลือกคำว่าออกจากระบบค่ะ แล้วก็กดที่คำว่าเวลาเข้าออกค่ะ จากนั้นนะคะก็กรอกพินเข้าไปได้เลย ค่ะ โอเค เพียงเท่านี้ค่ะ พนักงานท่านนั้นเนี่ยก็จะมีเวลาลงเอ่อเข้างานแล้วก็ออกงานอยู่ในระบบเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ หัวข้อของพนักงานนะคะ วันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ ที่รับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ใช้บริการ FoodStory พี โอ เอส ค่ะ สวัสดีค่ะ